สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตรีวิว ไม้มงคลโบราณ ต้นบันไดเศรษฐีหรือว่าต้นตะขาบนะคะ บันไดเศรษฐีนอกจากจะเป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่า เรียกทรัพย์ สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ปลูกประดับในอาคารในร้านค้า วางกระถางโชว์ได้ทั้งในอาคารแล้วก็วางประดับตามมุมสวนต่างๆ ได้สวยงามแถมเป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีเลยนะคะ บันไดเศรษฐีหรือต้นตะขาบหรือต้นตีนตะขาบ มียางที่ดับพิษ ถอนพิษตะขาบกัด ใช้ยางในส่วนที่เป็นยางเวลาโดนตะขาบกัด ทาปากแผล ไม่นานก็จะไม่ปวดบวม เป็นยาโบราณที่น่าปลูกเอาไว้นะคะเพื่อนๆคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมของตำรับยาไทย ยานวดที่ใช้นวดปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อ ส่วนปลูกเป็นไม้ประดับก็ปลูกง่าย กระถางนี้รุ่นนี้ปลูกมาหลายปีแล้วนะคะ บางทีลืมรดน้ำ เพราะว่าเขาอยู่ในมุมที่ต้นสนจักรพรรดิหรือว่าหลิวอรหันต์ทรงพุ่มเขาบังบันไดเศรษฐีเอาไว้ก็บางทีก็ลืม เป็นเดือนก็ไม่ตายนะคะ เพื่อนๆคะปลูกง่ายนะคะ ปลูกขยายพันธุ์ก็โดยการตัดปักชำกิ่งเลยค่ะ ตัดง่ายๆเลยหรือแยกกอ บางทีกิ่งเขาหัก ลืมวางเอาไว้เป็นอาทิตย์ เอาไปปลูกก็ติดนะคะ เพื่อนๆคะปลูกง่าย ทรงกอสวย ใบสวย ปัจจุบันก็นิยมปลูกกันมากมายเนื่องจากว่า ลักษณะใบลำต้นแล้วก็ทรงพุ่มของเขาสวยงาม ถ้าปลูกนานๆเป็นกระถางสูงแบบนี้เขาก็จะห้อยย้อยลงมาข้างกระถาง ในส่วนที่ห้อยย้อยกระถางนี้รุ่นนี้ก็ตัดไปปักชำเขาก็แตกกอใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปลูกเป็นไม้มงคล เสริมทรัพย์ เสริมความโชคดีร่ำรวย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าเป็นความเชื่อที่คนรักต้นไม้มีความสุขนะคะ เพื่อนๆคะ แบ่งปันประสบการณ์การเลี้ยงต้นไม้ การให้น้ำให้ปุ๋ยรุ่นนี้ให้เป็นปุ๋ยคอกนะคะ 2-3 เดือนให้ครั้งหนึ่งปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ปุ๋ยน้ำสูตรเร่งด่วนที่รุ่นนี้พูดทุกคลิปนะคะ ที่มีส่วนผสมของไข่เปลือกไข่ น้ำซาวข้าว ลดอาทิตย์ละครั้งก็ได้ สวยงามใบเขียวแต่กอเร็ว อันนี้เห็นผลจริงๆนะคะ เพื่อนๆคะ Luneeทำคลิปรีวิวหลายคลิปแล้วนะคะ แต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์ที่บ้าน Luneeนะคะ แล้วก็รดน้ำอาทิตย์หนึ่งครั้งหรือ2ครั้ง เขาก็อยู่ได้แล้วก็ เป็นไม้ที่ชอบร่มรำไร ถ้าเจอแดด ขอบข้างใบก็จะเหลืองแต่ไม่ตาย แล้วก็ชะงักการเจริญเติบโต แต่ถ้าได้อยู่ร่มรำไร ก็จะเขียวงาม สวยงาม ถ้าปลูกนาน เขาก็จะห้อยย้อยลำต้นลงมา ลงแบบนี้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ เพื่อนๆคะ ปลูกเป็นไม้แขวน ก็สวยงามนะคะ เพราะพอเขาอายุนานหลายปีก็ห้อยย้อยลงมาแบบนี้ค่ะ ในส่วนที่ลำต้นตั้งตรงก็สวยไปอีกแบบ เป็นทั้งไม้ฟอกอากาศ เป็นทั้งไม้มงคล เป็นทั้งไม้ประดับ สร้างสีสันในสวน แล้วก็ปลูกเลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์ง่ายๆ กระถางนี้เพื่อนให้มาแค่กิ่งเดียว จับวางลงในกระถางที่มีดิน ต้องพูดคำนี้เลยนะคะ ใช้ดินกลบๆ เขาก็เจริญงอกงามได้อย่างที่เห็น เป็นการพิสูจน์ว่าเขาเลี้ยงง่ายจริงๆ แค่ได้น้ำบ้าง ก็เจริญเติบโตงอกงามให้อย่างที่เห็นสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตรีวิวบันไดเศรษฐีหรือว่าต้นตะขาบ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ